สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ
เอามาครบหมดเลยครับ มันน่าอยู่ไหมครับสังคมนี้
ปวดหัว
อย่าคิดนานนะครับ ผมคิดมานานแล้วตอนนี้45 ปีแล้ว เด็กอาจจะไม่ได้คิดครับแต่บรรลุนิติภาวะ25 ปี นั่นคือวัยเบญจเพสผมเริ่มรู้ครับ เริ่มรู้กฎ เริ่มรู้ระเบียบ ผมเป็น หัวหน้าดูแลคน100 กว่าคนเนี่ยอายุ20 ปีแต่ผมยังไม่บรรลุ นิติภาวะ คือ25 ปีวัยเบญจเพส พอผมรู้ผมก็เอาเก็บมาต่อยอด มาช่วยคนมาช่วยเหลือคนอื่น ผมไม่เคยเอารัดเอาเปรียบคนอื่น ไม่ร้อนคิดไม่ร้อน เพราะว่าเจ้าบอกคิดจะเบี้ยนเจ้า
นานสิว่าค่อยว่าลาด
มันสะท้อนมาหน้าคอย ฟังไว้หน่อยไม่ดี
บังแม่เออแม่คนนี้ไม่เออ
ลุงจะร้อนครับลุง
มีใครจะถามอะไรผมไหมครับ
ให้ตากแดดสักหน่อย
ที่ผมเรียกมาวันนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า คนที่ไปกับผม หรือคนที่ไม่ได้ไป ผมไว้ใจทุกคน จะอยู่ที่บ้านหรือจะตามไปที่ไหนก็แล้วแต่ นั่นคือผมไว้ใจ ถ้าผมไม่ไว้ใจเมื่อไหร่ ผมจะใช้คำว่า โปรดพิจารณาตัวเอง ผมจะไม่ใช้คำว่าขับไล่ การขับไล่สายส่งคือการไม่ให้เกียรติคนอื่น แต่การให้ พิจารณาตัวเอง นั่นคือการให้เกียรติ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนยังอยู่นะครับถ้าทุกคนยังอยู่ เป็น YouTube ทำ YouTube เกี่ยวกับชีวิตลุงพลป้าแตน ที่บ้านกกอก ผมอยากให้ทุกคนทำแต่เรื่องดีๆ ไม่ใช่อะไรกูจะแฉกูจะแฉ เปลี่ยนชื่อช่องเลยครับ เปลี่ยนชื่อช่องหมดเลยครับ เอาให้เหมือนกันเลยสโลแกน เช้ามาวันนี้แฉ บ่ายมา แฉอีก คอนเทนต์เดียวนะครับเอาเลย ทำเหมือนกันหมดเลยทุกช่อง ไม่รู้แฉอะไรหรอกคนดูเพียบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
ถ้าคิดจะทำแบบนั้นไม่นอนอยู่บ้านด้วย แฉนอนแฉ
ฝากดูคลิปแล้วก็ดูโฆษณาด้วยนะคะ
แฉไม่ต้องมาอยู่บ้านกกอกแล้วแฉครับ เยอรมันยังทำได้เลยแฉ
ก็นั่นแหละครับไม่ต้องมานี่
นะต่างประเทศก็แฉได้ครับ
ถ้าจะทำแบบนั้นไม่ต้องมานี่ครับ
ไม่มีใครไปตามเลยครับ
คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
มีพรมแดนกั้นอยู่ นะ มีกฎหมายแห่งรัฐคุ้มครองอยู่ ผมรู้ครับ แต่ผมไม่พูด ผมไม่ใช่นักกฎหมาย มีใครเป็นนักวิเคราะห์มั่งอ่ะ นายโพธิเป็นนักวิเคราะห์ครับ เสือพาไป วีออส
ไม่
แอนแฟมิลี่ มีไหมครับนักวิเคราะห์ หมอหนุ่มวิเคราะห์ดีไหมครับ
ถ่ายไม่เป็นครับ
เมื่อไหร่จะครบ7 ครั้งสิ
เอาแล้ว
กับวีออส
เอาแล้วหมอหนุ่มเอาแล้ว รอจังหวะครับ
ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนๆนะครับวันนี้หรือวันข้างหน้าผมอยากให้ทุกคนสามัคคีกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวใจกัน ถ้าอยู่กับผมไม่มีใครเป็นใหญ่ ไม่มีใครใหญ่กว่าใครครับ ไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย ไม่รู้จะไปกระทบใครบ้างครับ
อืม
แต่ว่
กระทบพี่เหน่งเต็มๆครับพี่ลุง
าการทำ YouTube
เป็นไรนะพี่เหน่งอยู่
ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน
อยู่ป่ะ
จะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ เชื่อแต่คุณนับหนึ่งเหมือนกันทุกคน หรือใครนับแสนซับมาก่อน
เราต้องนับหนึ่งก่อน
แล้วย้อนไปหนึ่งซับมีไหมครับพันซับไปเรื่อยๆมีไหมครับ
ไปไก่ลูกก็เรื่องนี้
มันต้องเริ่มหนึ่งก่อนด้วยกันทุกคน
มาไม่ทัน
แต่ผมอยากให้ทุกคนสามัคคีกันทุกคนมี
มาไม่ทัน
สิทธิ์เท่าเทียมกัน สามารถแสดงความคิดเห็น
สวัสดีค่ะคลิปนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องยะหลิงกกอกค่ะ
กับกลุ่มพวกเราได้หมด แต่สุดท้าย
มาฟังลุงพลพูดอะไร
ความคิดเห็นมันก็จะมีแค่
มา
สิ่งเดียวที่คุยกันได้คือข้อตกลง ผมพูดถูกไหมครับ
ครับ
อันนินทากาเลมันเทแกลบ คงไม่แสบเหมือนเอามีดมากรีดผิว ใช่ไหม
ตอนดี
เนี่ยคัตเตอร์เจอมาแล้วครับเนี่ย3 รุม 1มีเลือดแค่หยดเดียวครับ คัตเตอร์ใหญ่ขนาดนี้ครับ แสบครับอันนี้ไม่รู้สึกเลย ถ้าไม่มีคนทักไม่รู้ว่าโดนฟัน เพราะ3 รุม 1แยกตัวมาแล้วผมมานั่งคุยได้ปกติ แต่มีคนทักว่าเอาเลือดมาจากไหนมันไหลมาเส้นเดียว แค่นั้นแหละครับ จากที่ใจผมเต็มร้อยอยู่แล้ว มันทะลุเลยครับหมื่นฟาเรนไฮต์ครับ ต้องไปถามมึงทำกูทำไม แค่นั้นแหละครับ แต่การอยู่รวมกันครับอยู่อย่างมีสติ ใช้สติให้เยอะๆผมเชื่อว่าทุกคนมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัว ปัญหาการอยู่ร่วมกันมีหมดครับ อย่างวันนี้พอผมพูดเสร็จทุกคนอาจจะต้องมีปัญหาเข้ามา มีเรื่องให้พูดครับขึ้นคอนเทนต์คุยกับ FC เลย วันนี้ลุงพลเปิดใจ คุยกับยูทูบเบอร์ทุกช่องแล้วเปิดใจพวกเราทุกช่องด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าอิจฉากันนะครับ อย่าอิจฉา ช่องไหนก็ตาม ที่ได้ไปไม่ได้ไปกับผม ผมบอกแล้วเบอร์โทรศัพท์ผมให้มีติดเครื่องตัวเอง 0855903692 เมมไว้เลยเบอร์ลุงพลน่ะ คิดถึงเมื่อไหร่ก็โทรมา ป้าสมร เขารออะไร
เดี๋ยวป้าสมรโทรไปครับ
เขาบอกคิดถึงเมื่อไหร่ก็โทรมา
โทรแล้ว
โทรทุกวินาที ก็มีเก็บไว้ครับมีเก็บไว้เวลามีธุระเราจะได้โทรคุยกัน
ไม่มีเลยในที่ของลุงพล
พอลุงพลเคลื่อนรถออกจากบ้าน ลุงพลไปไม่ชวนเราเลย ไปแต่เช้านั้นไปแต่เช้านี้ ไม่เห็นไม่เห็นให้เกียรติเราเลยไม่พาเราไปด้วยเลย
592
โทรไปดีครับ
ไม่เคย
ใช้เบอร์นี้ป่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันนี่
หนูอยากอยู่บ้านหนูอยากอยู่บ้านหนูอยากทำกับข้าวให้หลาน
ไม่ไปนอนนาแทนชิดอ่ะชิดไปนอนสวนยางแล้ว
ไม่
เพราะว่าหมาจะออกคนนอนนา
หนูนอนสวนยางหนูไม่เกี่ยว นอนสวนยาง
มือสั่นแล้ว
หนูอยู่บ้านทำกับข้าวให้หลานหนูก็มีความสุข
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
ก็ต้องมาว่าหนู
มีใครจะถามอะไรไหมครับ เมมหรือยังอ่ะ ผมยังไม่เห็นใครกดบันทึกเบอร์ผมเลย
ไม่ทันค่ะ
085นี่ครับ
กดไว้ แล้วเอาไปเมม
085
เคยโทรหาผมไหมครับพี่ออ
โทรแล้วรับไม่ได้ลุงไม่รับครับ
ไม่รับสาย
ไม่รับสายครับ
แสดงผมไม่คิดถึงเจ้า
โอ้
085 590 3692
92ใช่ครับเบอร์นี้ เรียกไว้ตั้งนานแล้ว
เบอร์นี้ลุงโทโร่ครับ
นี่ไง นี่เบอร์นี้ตั้งนานแล้วผมเรียกไว้ตั้งนานแต่ไม่เคย
เบอร์นี้แหละครับ
เบอร์นี้เบอร์เดียว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้
บางคนบางช่องผมโทรไป